แม่ ครูแกฝันดี
อ๋อบ่ พี่ไม่ฝันบ่
พี่ไม่ฝัน
อ๋อไม่ฝันแม่ครูฝันว่ายังไงเนาะแม่ครู
เอา
<chuckles> ฝันดียังไงเนาะค่ะ
ไม่ไปวันนั้น ว่านั่งเล่นอยู่ข้างหลังต้นโพแล้วก็เห็น นั่งเล่นสักพักแล้วก็ลูกชายแกมาเรียก ว่าแม่แม่ พอหันมาเห็นแกอุ้ม ลูกตัวเล็กๆน่ะ
อืม
อุ้มลูกมาแต่ว่าเอาหนูมายังไง ในแม่เขาล่ะแม่เขาอยู่บ้านเขาว่า
อืม
หนูอุ้มมาแล้วก็เอามาให้แม่อุ้ม เป็นลูกผู้หญิง ลูกผู้หญิงแล้วก็ว่าแม่หนูมีไอ้เนื้อหมูอยู่ในรถเดี๋ยวหนูไปเอามาย่างให้กินเขาว่า
อืม
แต่ก็ ให้แม่อุ้มเขาก็ไปเอาเนื้อหมูมาย่างให้กินก็พากันกิน
อืม อันนี้คือฝันของแม่เนาะ
จ้า
ฝันดีอยู่เนาะ
ก็พากันนั่งกินอยู่
ฝันได้อุ้มเด็กอุ้มหลาน
อุ้มหลานหลานผู้หญิง
อืมจริงๆแล้วมีหลานไหมแม่เนี่ย
ไหน
หลานที่แม่ฝันเห็นเนี่ย
ท้องอยู่
โอ้ยังท้องอยู่เลยอยู่ในท้อง
ท้องแก
อยู่ในท้อง
โอ้แต่ฝันแต่มาฝันก่อน
ท้อง
ก็มีจริงๆแหละเนาะเพราะว่ากำลังอยู่ในท้องอยู่
เขาจะคลอดกันยาเนี่ย
อ๋อจะคลอด
31 กันยา
อืม แสดงว่าคิดถึงหลานบ่นี่ <laughs> คิดถึงหลานแหละถึงได้ฝันเห็นเออ
แกซื้อ
ก็พรุ่งนี้เขาก็จะมาแหละ
หวยไว้
พรุ่งนี้บ่ อ๋อ
พรุ่งนี้เขาก็มา
พามาหมดเลย
เขาพาแม่เมียเขามาฝากท้องอยู่สุรินทร์
อืม อ๋อบ่เขายังไม่ฝากนะนี่
เขาฝากอยู่ชนตอนนี้เขาอยู่ชลบุรี
เขาจะมาคลอดอยู่นี่
อ๋อ
จะมาคลอดอยู่สุรินทร์
อืม แล้วแม่ตีความฝันว่ายังไงเนาะฝันเห็นอุ้มหลานอุ้มเด็กนี่
ถ้า
ก็
เด็กก็ตีเป็นหนึ่งนะ
เด็กก็ตีเป็นหนึ่ง
ตีเป็นหนึ่ง พี่แกซื้อไว้แล้ว
บ่ ซื้อไว้แล้ว
ซื้อ71
ก็นั่นแหละอันน่ะ
ซื้อ 71บ่
ซื้อลอตเตอรี่ 71
<laughs> ซื้อเสร็จแกก็ฝัน
อืม บ่ ซื้อ71แล้วก็ฝันอืม
ซื้อเสร็จแล้วก็ฝัน
แม่ตีความฝันว่ายังไงนะตีเป็น71บ่
ก็ แม่ก็ไม่ได้คิดเรื่องฝันคิดเรื่องไงทะเบียนรถ
โอ้มีทะเบียนรถด้วยบ่
ทะเบียนรถแกขับรถแกมาเอง้
โอ
จำได้แต่ว่าทะเบียนรถแกมันเป็น47
47
ก็นั่นเห็นไหมบอกในกล้วยเมื่อ
เป็น 47
อืม
กี้
แต่
เออ
อีก2ตัวไม่รู้เลขอะไรจำไม่ได้
จำได้แต่สองตัว
จำได้2ตัวว่า47
อืม แต่หลานเนี่ยตีไม่เป็นเนาะ
หลานก็ตีหนึ่ง
ตีเป็นหนึ่ง หนึ่งอะไรเนาะ
พอสักพักก็เห็นเมียเขาเดินมา
อืม
ก็พากันนั่งกิน เนื้ออยู่ เดี๋ยวก็
เนื้อก็หนึ่ง
เห็นลูกสะใภ้เขาเดินมาเขาว่าแม่มันไม่ใช่ตัวนั้นเขาว่าอะไรนะ13135เขาว่า
เนื้อก็หนึ่ง
บ่ อ่ะเขา
เขาว่า135แม่
ค่ะเลขฝันของแม่ครูนะคะที่ฝันได้กินเนื้อย่างนะคะแล้วก็ อุ้มหลานนะคะอุ้มเด็กน้อยประมาณนี้นะคะแล้วก็ มีผู้หญิงนะคะเสียงผู้หญิงนะคะมาบอกว่า เลขจะออกตัวนี้ตัวนั้นไม่ออกจะออกตัวนี้นะคะ3ตัว นะคะ135แล้วก็ทะเบียนรถของลูกชายนะคะในฝันนะคะที่ขับมา แล้วก็เอาเนื้อย่างนะคะมาย่างให้แม่กินนะคะในฝันนะคะ ก็ทะเบียนรถ47นะคะ135กับ47นะคะให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะผิดถูกก็ แอดมินก็ไม่รู้นะคะให้เป็นแนวทางนะคะ
ว่าอะไรนะ13135เขาว่า
บอก
<laughs> เขาว่า135แม่เขาว่า
เขา แม่ไปทำอะไรถึงเขาบอกว่าไม่ใช่ตัวนั้น
ก็แม่พูดกับไอ้ลูกชายนั่นแหละ
อ๋อ
พูดกับลูกชาย
แม่พูดว่ายังไงนะ
แม่พูดว่า ถ้าจะซื้อเลขจะซื้อเลขอะไร
อืม
พูดว่าอย่างนี้
อืม
ไอ้ลูกสะใภ้เดินมาพอดีเขาก็ว่า แม่ตัวนั้นมันไม่ออกหรอก ไม่ต้องไปคิดก็ว่าถ้ามันจะออกก็ออกอะไรนะ135เขาว่า
อืม โอ้เขาบอก135
135
อา
แต่ปัจจุบันนี้เขาก็ยังท้องอยู่แต่ ในความฝันของแม่เขาคลอดแล้วเขาก็เดินมาตัว
โอ้ในฝันของแม่เขาคลอดแล้ว
จ้า
แต่ตอนนี้ตัวจริงๆก็ยังไม่คลอด
ตอนนี้ ยังไม่คลอด
จ้ะโอ้มาบอกเป็นฝันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแม่เนาะ
เป็นเรื่องเป็นราวจริง
<chuckles> อื
<laughs> มีแต่กินกับกินเลย
ม กินเนื้อฝันได้กินเนื้อหมู
เนื้อหมูก็ไม่ใช่หมูไอ้ แก่นะ หมูไอ้ยังตัวเล็กๆอยู่เขาว่ารุ่น
อ๋อบ่ อืม
แม่ก็เลยว่าเอออย่างนั้นแหละมันดีลูกมันไม่เหนียว
<laughs> มันไม่เหนียว
เออมันกินง่ายมาก
จ้ะมันกินง่ายนะเออจริงแหละแม่เนาะ ถ้าหมูแก่ๆเนี่ยเนาะมันจะเหนียวเนาะ
เหนียว
จริงแหละจริงๆแม่เนี่ยอันนี้พูดเรื่องจริงเนาะ อืม
เพราะว่าเนื้อหมูมันนี่นะแม่มันยังเล็กๆอยู่เขาว่า
อืม
เล็กแหละดีว่างี้
จ้ะ <chuckles> ฝันได้กินเนื้อแล้วก็ วันก่อนๆนี่ฝันไหมแม่ฝันอีกบ่
ไม่ฝันเลย
อืมฝันได้อะไรอีกบ่
มีแต่คืนที่สองก็ฝันว่า
อืม
ไม่รู้ใครเขาเอาปลามาให้อีกอะ
อืม
ฝันว่าเขาเอาปลามาให้เยอะแต่พากันนั่งกินเหมือนเดิมนั่นแหละ พากัน ย่างกินอ่ะพากันนั่งย่างแล้วก็พากันกินอยู่
ตรงนี้เลยบ่
ตรงนี้แหละ
อืม
ในบริเวณบ้านนี่แหละ
ค่ะ
แต่ ก็มันก็นิดเดียว
ปลาบ่
ปลา
แต่ก็ได้อยู่แล้วเนาะในฝัน
ได้กินอยู่
อืม
มันก็ได้กิน
ได้กินนิดเดียวก็ช่างขอให้ได้กิน <chuckles>
<laughs>
แล้วก็ได้กินหมูด้วยเนี่ย
หมูด้วยปลาด้วย
จ้ะ ปลาทั้งหมูทั้งปลา
คืน คืนที่สองก็คือได้กินปลา
เออ
คืนแรกกินหมู <laughs>
จ้ะ
มันจะเป็นตัวไหนฝันเห็นแต่ปลาเหมือนกันเอง
<chuckles> ก็ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเพราะว่าลูกสะใภ้แม่บอกแล้วว่าตัวนั้นมันไม่ออกหรอกมันมาออกตัวนี้135ใช่ไหมแม่ว่าอย่างงี้เนาะ
เออ 135
นั่นแหละเพื่อให้โชคเป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
แต่ ลูกชายใครจะถูกเยอะอยู่นะถูกหลายงวดแล้วนะ
บ่
ถูกเลข
ลูกชาย
อ๋อถูกหลายงวดแล้ว
3 งวดติด4 งวดติดมั้ง
3-4 งวดแล้วแกถูก
ลูกชาย
อืม
ลูกชายพี่
งวดที่แล้วแกซื้อเลขอะไรออนไลน์ซื้อ2 บาทเอง
แล้วก็ยังถูกอีก
ถูกได้1,800
โอ้2 บาทได้1,800
ปลา
2 บาท
ลูกชาย
อืม
ก็ว่าทำไมไม่ใส่เยอะๆลูก10 บาท20 บาทกลัวเขาไม่โอนมาให้ก็ว่า <laughs>
อ๋อถ้าคนไหนที่มีลูกเล็ก หรือว่าคนท้องอย่างงี้นะ
เขาจะให้โชค
คนเขาเรียกว่าแม่ม่านสิให้โชคอย่างงี้นะ
เขาจะให้โชค
เนาะจริงแหละ
จริง
คนท้องน่ะเด็กน้อยจะให้โชคลูกให้โชคประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ก็ดูใกล้ใกล้จะ คลอดน่ะแกจะถูกเลขบ่อยแม่พ่อเขานะ
บ่
แต่แม่เขาไม่ซื้อ
อ๋อ อืมส่วนมากแล้วก็จะให้กับพ่อซื้อเนาะ
ให้กับพ่อ
ดวงอยู่ที่พ่อแต่พ่อซื้อเยอะไหมแม่
ก็เขาก็ซื้อทีละ งวดที่ก่อนนู่นเขาได้ลอตเตอรี่สามตัวสองใบ
โอ้ก็ยังดีเนาะก็ยังพอได้อยู่
งวดสองเขาก็ได้อยู่
อืม
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งหรือใต้ดิน20 บาทบ่
ถูกลอตเตอรี่
อืม
ไม่รู้
2-3 งวดติดเลย
เขาก็ได้อยู่
โอ้ลูกให้โชค
เลขท้าย
ไปดูแล้วซาวดูแล้วบอกแม่ว่าเป็นลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่ปู่เขาว่าผู้ชาย ปู่เขาพูดก่อนแล้วว่าหลานก็ต้องเป็นผู้ชาย
ปู่ อืม
แต่ตอนนี้ไม่รู้หญิงหรือชายต้องรอลุ้น
อ๋อรอลุ้นยังไม่ซาวยังไม่อะไรเลย
<laughs> ต้องรอลุ้นอีก
อ๋อรอลุ้นอย่างเดียวเนาะ <chuckles>
เขาอยากลุ้นว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างนี้
อืม จ้ะ <chuckles> อันนี้ความฝันของแม่เนาะค่ะเนาะ
<laughs> ก็มีแค่นี้แหละ
จ้ะมีแค่นี้ก็คุยได้ยาวอยู่ <laughs> คุยได้ยาวอยู่ค่ะ
<laughs>
<chuckles> เป็นเรื่องเป็นราว
ไปเรื่อยๆ
เนาะแม่เนาะ ค่ะงวดนี้ก็
<laughs> จะเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้เนาะ
จะให้เป็นแนวทางนะคะเพราะว่าฝันก็คือฝันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่า แนวทาง จ้ะ
ถ้าฝันแม่นฝันคิ้ว
แต่ตีได้ก็ได้ <laughs>
จ้ะแล้วคนที่ จับปิงปองก็อยู่นู่นเนาะแม่เนาะ อะไรนะอยู่กรุงเทพนู่น
อยู่กรุงเทพ
จ้ะคนที่อะไรนะ
ลูกชาย
ลูกชายลูกสะใภ้
ไม่คนที่หมุนหมุนอะไรนะหมุนให้ออกหวยออกอะนะอยู่ทางกรุงเทพนะ <laughs> เราเป็นคนฝัน
อ๋อกรุงเทพ
แต่ว่าผู้ออกสลากมาอยู่กรุงเทพหมุนทางโน้นเนาะ
อืม แล้วแต่เขาจะหมุนไป
จ้ะถ้าเขาหมุน
แต่เขาจะหมุนวะ
มาเจอที่เราฝันก็ดี
แล้วแต่เขาจะจับได้
จ้ะ
<laughs>
ตัวเดียวกันเลยถ้าว่า135แอนฟิลก็ให้13กันถ้าออก13ก็ถูกแม่31ก็ถูก
อืม
น้องให้อยู่5ตัวงวดนี้แต่ก็ตรงกันอยู่นะ
ตัวไหนบ้าง ตัวไหนบ้าง
ของน้องแอนฟิลบอกให้137 24ให้5ตัว
อืม
ค่ะก็ต้องรอติดตามเนาะ
จ้ะ
ค่ะอันนี้ก็ขอขอบคุณ
17ก็ซื้อแล้ว
อ๋อซื้อแล้ว
ซื้อ
เขาบอกว่า
อ๋อ
ลอตเตอรี่แล้ว
จะซื้อลอตเตอรี่
ขอบคุณความฝันของคุณแม่มากๆนะคะวันนี้เนาะ
47ก็ซื้อแล้ว
ค่ะ
47ซื้อแล้ว
ได้เล่าให้กับทางช่องฟังนะคะ ท่านผู้ชมทาง
อืม
YouTube แล้วก็ทางเพจมณี channel นะคะทาง YouTube มณี channel นะคะรับชมได้2ทางนะคะค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
<chuckles>
พี่จุดอยู่นู่น